ก็กล่าวสวัสดีทักทายไปทาง เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็เข้าสู่ช่องคนหน้าหนวดเหมือนเดิมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งด้วยครับผม ก็มาแถวเนี่ยครับอยู่แถวคลองขวางเหมือนเดิมครับ ยังอยู่ไซน้อยนนทบุรีเหมือนเดิมครับ เขตทางนี้ก็ยังพอมีเกี่ยวท่านผู้ชม มาครับ ทีมงานไหนครับเนอะเจ๊ คนนี้ผมเคยถ่ายครับใช่เจ๊เปรี้ยวหรือเปล่าครับผม รถเก่ารถเก่า แต่เกี่ยวได้เฟี้ยวฟ้าวเหมือนเดิมท่านผู้ชม เอฟ ซี อันนี้รถ คุณพ่อสู่รุ่นลูกเลยครับท่านผู้ชม รถในตำนานครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มารับชมเกี่ยวข้าวครับท่านผู้ชม เอฟ ซี จัดให้ระเบิดระเบ้อเลยเจ๊ แต่ผมก็ได้ถ่ายรถเจ๊ตั้งหลายเดือนแล้วครับ เกี่ยวเรื่อยๆเลยครับ คือรถรุ่นรถ ถือว่าตำนานครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ตามประวัตินะครับผม ไปเรื่อยๆกินนิ่มๆ สบายสบาย ข้าวสวยมากเลยท่านผู้ชม ลง มาดูข้าวก่อนครับโอ้ข้าวสวยจริงเลยครับ สวยจัดสวยจริงเลยครับข้าวเหลืองอารามเลยครับท่านผู้ชม แต่ราคาข้าวไม่รู้เท่าไหร่ครับผมขึ้นขึ้นลงลงครับ โอ้สวยสวยงามงามอยู่ครับ คันไหนก็เกี่ยวได้ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็อีก ตัวหนึ่งครับเจ้าสองพันเก้าครับพิไม้ครับผมรถในตำนานเหมือนกันครับผม รุ่นพ่อสู่ลูกครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับผม เกี่ยวนิ่มๆดันมาเรื่อยๆเลยครับ ยังไงก็เสร็จครับผม ก็นานๆได้วนเวียนมาเจอเจอกันอีกทีครับผม ได้หลายคลิปครับผม ก็รถหลายปีแล้วครับ ก็ดูแลมาเรื่อยๆแต่ รถทีมงานเจ๊เขาไม่ได้ออกนาปีครับ ก็เกี่ยวแถวเนี้ยแหละครับเขตไซน้อยเราครับผมท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับผม พิมายการช่าง ข้าวสวยมากเลยท่านผู้ชม เหลืองอารามเลยครับ ส่วนมากก็จะเกี่ยวคู่กันไปเรื่อยครับสองคันครับผม โอ้ ดูครับโอ้ดูต้นข้าวท่านผู้ชม แต่ข้าวสวยแต่อันนี้ไม่รู้เป็นข้าวพันธุ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม หรืออาจจะขายเข้าโรงสีครับ ตอนนี้ราคา หลุดหมื่นแล้วครับท่านผู้ชม เก้าพัน เก้าพันฝ่า ประมาณเนี้ยครับท่านผู้ชม เอฟ ซี เพราะว่ามันช่วงนี้ราคามันลงครับ แต่ชาวนาก็ทำใจครับแต่ก็ลงไม่เยอะก็ไม่เป็นไรครับยังไม่หลุด เก้าพัน ก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าข้าวอย่างว่าแล้วเนาะมันมันก็ จังหวะขึ้นก็ ขึ้นก็เหมือนดวงดีครับช่วงเขาได้เกี่ยวช่วงราคาขึ้นแต่ราคาลงก็พอได้ แต่อาจจะได้นิดหน่อย เจก็ขับขึ้นเองเลยครับผม เจก็ขับเองเลยครับวันนี้ รถในตำนานรถในตำนานครับผม ก็ดูสะอาดตาเนียนตาครับผม ถึงจะรถเก่ารถใหม่เกี่ยวเฟี้ยวฟ้าวเหมือนเดิมครับ อาจจะดีมากดีน้อยก็ว่ากันไปครับท่านผู้ชม ดูครับ จะมีหนูไหม มีครับหนูไม่มี เห็นไปนี่เห็นไปอย่างเงี้ยเดินแทบไม่ทันเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี เห็นเกี่ยวนิ่มๆนวลเลยครับผม ข้าวไหลดีจัด มีไหมเนาะหนู ดูครับไปแบบนิ่มๆเลยท่านผู้ชม ดูว่าข้าวไหลดีเลยครับ อากาศดีครับ ลมพัดเย็นดีมากเลยท่านผู้ชม ก็เอาบรรยากาศตามท้องไร่ท้องทุ่งท้องนาครับ ก็เรื่องรถก็ทั่วไปครับผม อะไรมาตรฐานครับผม เครื่องก็ฮีโน่ เจ โอ แปด ซี ครับ roller สิบลูกครับผม ปากเกี่ยวก็อยู่ประมาณสามเมตรครับผม มาตรฐาน ได้นี่ ข้าวไปเทก่อนท่านผู้ชม เต็มโอ้ อัดอีกแล้วลูกพี่ แน่นอนครับอัดให้เต็มกระบอกเลยลูกพี่จัดให้สุดจัดให้ระเบิดระเบ้อเลยครับผม เกี่ยวลั่นๆให้ชาวนาครับได้รับชมใน เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แปลงเล็กๆก็ง่ายหน่อยท่านผู้ชม อ่าผมไม่ต้องเดินไกลมากครับ ยืนถ่ายอย่างเดียวเลยครับอ่ะเจ๊จัดมาจัดมา จัดให้เต็มระบบเหมือนเดิมครับเจ๊ เจ๊สั่งลุยหรือเปล่าหรือเจ๊ลุยเองครับ เจ๊ไม่ได้สั่งแล้วครับวันนี้เจ๊ลุยเองครับผม เจอไหมเนาะหนู โอ้ เอ๊บเอ๊บ ได้ไหมเนาะครับ ได้ไหมได้แล้วหนึ่งตัว ทองขาวทองขาว เต็มอุ้มนี้น่าจะเอาไปเทพอดีครับ ตัว นู่นแล้ว เจ๊อัดเต็มอุ้มเลยครับ จัดให้จบเลยเจ๊ หมดไหมครับเนี่ยน่าจะหมด ถ้าไม่ล้นเกิน หรือน่าจะพอแล้วครับ น่าจะพอแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันหกครับ มาดูรอบท้ายๆครับจะมีหนูออกเยอะเปล่าครับผม ตีตี ตีออกแล้ว ออกแล้ว ไวมากเลยครับ วันนั้นคุณน้าเขาตีได้ประมาณสามโลถึงสี่โลครับที่ผมมาถ่ายของ เอ่อ กับลุงบัง วันนั้นมาถ่ายพอเจริญการช่างแกได้ประมาณสามสี่โล แต่วันนี้แกก็มาจัดต่อครับ ออกไหมครับ ไม่ออก จัวจัวออกแล้วกระรูปแล้วออกแล้วกระรูปวิ่งก็ย้อนคืนอีกปุ๊บ ออกมาตัวหนึ่ง ออกมาสองตัวสามตัว หายแวบ ได้ตัวเดียวได้ตัวเล็ก ดูดิตัวนี้จะได้ไหม ยิ่งหนูน้อยๆอยู่ครับท่านผู้ชม เงียบ มันมุด มุดไวมากครับทองขาว
มันต้องมาเนี่ยแหละงั้นเนี่ยมันยังไม่
เรียบร้อยแล้วครับทางเนี้ยครับ เต็ม เต็มคันรถเลยท่านผู้ชม ไปแล้วครับชอยิ้มแย้มครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าเจอเจอกันใหม่ครับบายบายครับผม เอฟ ซี